หลักการทั่วไปในการยึด อายัด และขายทอดตลาดทรัพย์สิน ในการบังคับตามคำสั่งทางปกครองที่กำหนดให้ชำระเงิน เมื่อหน่วยงานของรัฐได้สืบพบทรัพย์สินของผู้ต้องชดใช้เงินแล้ว จะเข้าสู่ขั้นตอนการยึด หรืออายัดทรัพย์สินออกขายทอดตลาด ซึ่งตามพระราชบัญญัติวิธีปฏิบัติราชการทางปกครอง หน่วยงานอาจดำเนินการเอง หรือจะขอให้ศาลแพ่งออกหมายตั้งเจ้าพนักงานบังคับคดี เพื่อดำเนินการแทนก็ได้ หากคำสั่งทางปกครองเป็นที่สุดแล้ว ในกรณีที่หน่วยงานจะดำเนินการเอง จะต้องดำเนินการตามกฎกระทรวงกำหนดขั้นตอนและวิธีปฏิบัติเกี่ยวกับการยึด การอายัด และการขายทอดตลาดทรัพย์สิน และกำหนดอำนาจของศาลในส่วนที่เกี่ยวกับการบังคับคดีให้เป็นอำนาจของหัวหน้าหน่วยงานของรัฐ พ.ศ. 2565 ซึ่งกฎกระทรวงฉบับนี้ได้กำหนดขั้นตอนและวิธีปฏิบัติ เพื่อเป็นมาตรฐานกลางให้หน่วยงานของรัฐทั้งหมดดำเนินการให้เป็นไปในแนวทางเดียวกัน อย่างไรก็ดี กรณีที่กฎกระทรวงดังกล่าวมิได้กำหนดการดำเนินการในขั้นตอนใดไว้ ต้องนำบทบัญญัติแห่งประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความแพ่งในส่วนที่เกี่ยวกับการบังคับคดีตามคำพิพากษาของศาลมาใช้บังคับโดยอนุโลม โดยให้ถือว่า อย่างไรก็ตาม เพื่อเป็นการกลั่นกรองการใช้อำนาจของหัวหน้าหน่วยงานของรัฐให้เป็นไปอย่างรอบคอบและเหมาะสม หัวหน้าหน่วยงานจะใช้อำนาจได้ต่อเมื่อได้รับการอนุมัติจากผู้บังคับบัญชา ผู้กำกับดูแล หรือผู้ควบคุมการปฏิบัติงานชั้นเหนือขึ้นไปเสียก่อน ได้แก่ 1. การมีหนังสือเรียกบุคคลอื่นที่มิใช่ผู้อยู่ในบังคับของมาตรการบังคับทางปกครองมาเพื่อไต่สวน และการสั่งให้บุคคลดังกล่าวส่งเอกสารหรือวัตถุพยานเกี่ยวกับทรัพย์สินของผู้อยู่ในบังคับ 2. การเข้าไปในสถานที่ที่บุคคลอื่นครอบครองอยู่ ซึ่งมีเหตุอันควรเชื่อว่ามีทรัพย์สินของผู้อยู่ในบังคับอยู่ในสถานที่นั้น 3. การออกคำสั่งให้ผู้อยู่ในบังคับหรือบริวารออกไปจากอสังหาริมทรัพย์ที่ได้ขายและโอนให้แก่ผู้ซื้อแล้ว ในกรณีที่มีเหตุให้หน่วยงานไม่สามารถยึดหรืออายัดทรัพย์สินหรือสิทธิเรียกร้องได้ทันที หัวหน้าหน่วยงานมีอำนาจสั่งห้ามมิให้ผู้อยู่ในบังคับ โอน ขาย ยักย้าย หรือจำหน่ายซึ่งทรัพย์สิน หรือสิทธิเรียกร้องไว้เป็นการชั่วคราวก่อนได้ หรือหากมีเหตุอันควรเชื่อว่าทรัพย์สินหรือสิทธิเรียกร้องมีชื่อของบุคคลอื่นเป็นเจ้าของในทะเบียนหรือในหลักฐานอื่น เนื่องจากมีการยักย้ายถ่ายเททรัพย์สินหรือสิทธิเรียกร้องไปยังบุคคลนั้น เพื่อหลีกเลี่ยงการบังคับทางปกครอง หัวหน้าหน่วยงานย่อมมีอำนาจสั่งห้ามบุคคลดังกล่าวมิให้โอน ขาย ยักย้าย จำหน่าย ทรัพย์สิน หรือสิทธิเรียกร้องนั้น รวมทั้งมีอำนาจสั่งยึดหรืออายัดทรัพย์สินนั้นด้วย เพื่อความเป็นธรรม กฎกระทรวงได้กำหนดให้ทรัพย์สิน เงิน หรือสิทธิเรียกร้องบางอย่างไม่อยู่ในความรับผิด เช่น เงินเดือน ค่าจ้าง บำเหน็จ บำนาญ ส่วนทรัพย์สิน เงิน หรือสิทธิเรียกร้องบางอย่างไม่อยู่ในความรับผิดตามราคา หรือจำนวนที่กฎกระทรวงกำหนด หรือตามที่เจ้าพนักงานกำหนดสูงขึ้น ซึ่งหากผู้อยู่ในบังคับไม่เห็นด้วยกับราคา หรือจำนวนเงินที่เจ้าพนักงานกำหนด ก็อาจร้องขอให้เจ้าพนักงานมีคำสั่งใหม่ได้ และถ้ายังไม่เห็นด้วยอีก ก็มีสิทธิ์ร้องคัดค้านต่อหัวหน้าหน่วยงาน เพื่อความโปร่งใสในการดำเนินการ เจ้าพนักงานต้องแสดงบัตรประจำตัว รวมทั้งคำสั่งยึดหรืออายัดทรัพย์สิน ต่อผู้อยู่ในบังคับหรือบุคคลอื่น ซึ่งอาจเป็นพยานที่อยู่ในสถานที่นั้น และกรณีที่ผู้อยู่ในบังคับถึงแก่ความตาย ต้องแจ้งมาตรการบังคับไปยังทายาทผู้รับมรดก หรือผู้จัดการมรดก เพื่อดำเนินการบังคับทางปกครองต่อไป ทั้งนี้คำสั่งมีผลใช้ได้ทั่วราชอาณาจักร หน่วยงานจึงสามารถยึด อายัด หรือขายทอดตลาดทรัพย์สินที่ตั้งอยู่นอกเขตพื้นที่รับผิดชอบของตนได้ ตัวอย่างเช่น เทศบาลนครเชียงใหม่ มีอำนาจออกคำสั่งยึดบ้าน และที่ดินของพนักงานเทศบาลที่ต้องชดใช้ค่าสินไหมทดแทนเพื่อละเมิด ซึ่งตั้งอยู่ที่จังหวัดภูเก็ต มาขายทอดตลาดได้ กรณีที่หน่วยงานได้ยึดทรัพย์สินไว้แล้ว แต่ผู้อยู่ในบังคับได้ฟ้องคดีต่อศาลขอให้เพิกถอนคำสั่งให้ชำระเงิน หรือคำสั่งยึดทรัพย์สิน และมีคำร้องขอให้ชะลอการขายทอดตลาดทรัพย์สิน หัวหน้าหน่วยงานอาจมีคำสั่งให้ชะลอการขายทอดตลาดไว้ก่อนได้ ตามที่เห็นสมควร โดยคำนึงถึงโอกาสในการชนะคดีของผู้อยู่ในบังคับ ศึกษาข้อมูลและรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ www.krisdika.go.th สำนักงานคณะกรรมการกฤษฎีกา Better Regulation for Better Life.